ช่วง EVEREST Talk ครับ
ครับ ชื่อมิตรครับ
ครับ
พี่แหม่มค่ะ
ครับ
มาจากบางปะกงนะคะ
อ๋อครับ
ปกงครับ
อยากจะถามนิดนึงครับพี่พี่พี่แหม่มแต่ก่อนนี่เราที่ออกมาแคมปิ้งนี่เพราะสาเหตุอะไรครับพี่
ก็ลูกไม่ครบมั่ง
<laughs> อันนี้จริงใช่ไหมพี่
ลูกไม่ครบ
เพื่อนหนีเที่ยวบ้างอะไร ก็ชอบธรรมชาติ
<laughs> ครับ แล้วแต่ก่อนเราเริ่มจากจากเต็นท์แบบไหนก่อนครับพี่
ก็เป็นเต็นท์พื้นค่ะ
เต็นท์พื้น เต็นท์กลางทั่วๆไปตามเพื่อนชวนก็ไป
ครับ ครับ
ไปแล้วก็เอ้ย เขาบอกเดี๋ยวไปนอนตรงเอ่ออะไรนะเขาแหลม
ครับ
ครั้งแรกเลยเขาแหลมซื้อเต็นท์มาแล้วก็ไปกางครั้งแรกเลย
ครับ
คืนนั้นไม่ได้นอนเลย
<laughs> ทำไมพี่
โอ้น้ำมันไหลทั้งคืนเลยไง
อ๋อ
น้ำก็ซู
เพราะว่า พื้นมันก็แฉะอะไรอย่าง
่สู้สู้
ครับ
เงี้ยค่ะ
สู้สู้ทั้งคืนเลย
อ๋อ
มันไม่สะดวกสบายเหมือนอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
อย่างงี้โอเคค่ะ
แล้วก็
ฝนตกน้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัว
อืม ครับ
หายหายไปพักหนึ่งก็เลยเอ้ยไม่ไหวถ้ากางแล้วมันเปียกนะเฉอะแฉะ
ครับ อืม ก็เลยเริ่มเริ่มขยับขึ้นมา
ก็เห็นเขารีวิวกันก็เลย
ค่ะ
เอ๊ะ ดี
อ๋อ
มันลงมาแรงไอ้มดอะไรเนี่ยมันไม่มีนะ
ครับ ใช่ครับพี่
มันไม่อันตรายเหมือนกับนอน
ไม่อันตราย
ไม่อันตรายด้วยเนาะ
พื้น ค่ะ
ก็ซื้อกันแล้วก็เพื่อนก็ซื้อหมด
ไปกันมากี่ทริปแล้วพี่
ก็เยอะนะเยอะ
ก็เยอะนะคะ
เยอะใช่ไหมพี่
เยอะแล้วเพื่อนที่มีแรปเตอร์ด้วยกันเนี่ย
กลุ่ม Raptor จะมีทั้งหมด เจ็ด คัน
เจ็ดคันแปดคันแล้ว
แปดคันค่ะ
ครับ
ก็ทุกคันก็จะติดเหมือนกันหมด
ก็จะ ติด เอเวอเรสต์หมด
วันนี้มาไหมครับพี่มา
วันนี้ไม่
วันนี้ไม่ได้มาค่ะ
เออ
ได้มาครับ
พอดี
อ๋อ แต่ส่วนใหญ่ก็ไปออกด้วยกันใช่ไหมพี่
ติดงาน ไปกันเรื่อย
ไปด้วยกัน
ไปกันเรื่อย
ไปกันเรื่อย เพราะว่า
มีความประทับใจที่เที่ยวที่ไหนบ้างครับที่ที่ไปแล้วชอบมาก
ชอบก็โอ้โหทุกที่เนาะไป
ๆเนาะ
ทุกที่ที่ไปชอบหมดอะค่ะ
เออทุกที่
อืม
เพราะว่าเมืองไทยไม่ไปไม่รู้
เนาะ
เยอะ
<laughs>
เยอะจริงๆเยอะจริง
เยอะจริงๆนะพี่เนาะ ครับแล้วเมื่อคืนได้ออกไป
ค่ะ
meeting ตรงนู้นไหม
ไปค่ะไป
ๆอ่าไปครับ
ไปไปความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
เออมันอยู่แล้วครับวงนี้
<laughs>
เขาเล่นสนุกสนุกแล้วก็ทุกคนก็ happy
เป็นกันเองดีค่ะ เป็น
นะ
ครับ
กันเองดี
ทุกคนก็ happy กับกับกับแคมป์ด้วยอะไรด้วยเนาะ
อืม ครับ
นั่งมีส่วนร่วมกัน
ครับ อืมพี่ขอบคุณมากนะครับพี่มิตรครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ ครับพี่หนุ่มกับพี่เอ๋นะครับเอ่อสอบถามนิดนึงนะครับพี่
ค่ะ
ครับ
สมัยก่อนที่เราออกมาแคมปิ้งครั้งแรกเงี้ย
ครับ
เพราะอะไรเราถึงออกมาครับพี่
คือชอบธรรมชาติ เสพธรรมชาติกับ เอ่อ บรรยากาศความ คือมันมองแล้วมันมา ส สบายตา เมื่อก่อนไม่ได้เล่นอย่างงี้นะครับก็คือจะเป็นเต็นท์ธรรมดา
ครับ ครับ
เต็นท์พื้นธรรมดานะครับ ก็เที่ยวมาพอสมควร แต่เป็นเต็นท์พื้นธรรมดา
ครับ
ทีนี้มันมีงานไบเทค
ครับ
ก็ไปเดินงานบ้านและสวน
ครับ
ก็ไปเจอเห็นเอเวอเรสต์
ครับ
คือตอบโจทย์
อืม
ตอบโจทย์เลย เฮ้ย มันก็ได้ ได้ คือได้ feel จากที่ว่านอนพื้น อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดู
อืม
ก็เลยจัด
จัดเลย
ใช่ครับ
ครับ
เปลี่ยนแบบนี้ก็
จัดเลยทริปแรกก็เต็นท์
เที่ยวบ่อยเลย
เต็นท์หลังคาครับ ทริปแรกเลยที่ไปติดมาเสร็จปุ๊บก็ไปนี่เลย ณนนท์
อืม
ก็แนะนำไปที่ณนนท์เลย
ครับ ไปลอง test ก่อน
ใช่ ติด สิบเอ็ด สิบโมงมา สิบเอ็ดโมงบ่ายก็เข้าณนนท์เลย
ออกเลย
ใช่ครับ ครั้งแรกที่นอนเต็นท์สบายมาก
<laughs> ครับ
นิ่ม คือไม่คิดว่ามันจะ เราตัวน้ำหนักตัวผม ร้อย กว่า
ครับ
แฟนก็เท่า เอ๋เท่าไรน้ำหนัก
ฮะหกสิบ
อา
หกสิบ
ก็ไม่คิดว่าจะรองรับเราได้แต่ก็เออสบาย
อืม ก็ไปกันมาหลายทริปไหมพี่
หลายทริปแล้วครับ
อ๋อ
ไปบ่อยมาก
ไปบ่อยมาก
คือมองตากันปุ๊บไปเอาละลุยเลยบางทีอันนี้ไปแล้วของเก็บไว้ในรถเลย
<laughs> ครับ
พร้อมว่างว่างเมื่อไหร่ก็พร้อมเลย
คุยกันแล้วก็ว่างก็ ถ้าไม่มีลูกค้านัดก็ไปเลย แต่เป็นวันธรรมดานะครับจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับอืม อืมเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไป
ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยได้ไป
ไม่ค่อย
เพราะว่างานเราจะเสาร์อาทิตย์เยอะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าเสาร์อาทิตย์แต่มีทริปเนี้ยคือ
ต้องมา
ต้องมายังไงก็ต้องมาทิ้งงานเลื่อนนัดลูกค้าเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
เพื่อที่จะมาทริปนี้อย่างเดียวเลยเต็มที่
ได้ครับพี่ ครับพี่ แล้วเมื่อคืนได้ออกไปร่วมสนุกตรงนู้นไหมครับ
ไปด้วยครับ
เป็นไงบ้างพี่บรรยากาศของพวกเรา
ก็โอเคครับเป็นเป็นกันเองมีเหมือนทั้งทั้งที่ว่าผมทริปแรกที่นี่นะครับ
เป็นกันเองมากสนุก
ครับ
แต่เหมือนความรู้สึกว่าเหมือนได้รู้จักกันมานาน เดินผ่านเต็นท์ไหนก็ทักทายยิ้มสวัสดีกันครับอะไรเงี้ยซึ่งดูแล้วมันอบอุ่น
อืมอืม ได้ครับพี่ ทริปหน้าต้องมานะพี่
ครับ ไม่พลาดแน่นอนถ้ามี
ไม่พลาดแน่นอนนะพี่
ครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณคร
ครับผมสวัสัดีครับ
บ
ครับ
อ่าผมป้อมครับ
ผมต่อครับผม
ฝนค่ะ
ครับ ผมขออนุญาตถามพี่ๆนิดนึงนะครับ
ครับผม
อะไรที่ทำให้เราออกมาแคมปิ้งครับพี่
คือครั้งแรกอ่ะต่อเขาเป็นคนแนะนำเรื่องเต็นท์แต่ก่อนผมมาเต็นท์พื้นอยู่แล้วพอเสร็จแล้วเอ้ยเราเต็นท์หลังคาแล้วรู้สึกโอ้ยโอเคเลยประทับใจ
ครับ อ๋อ อืม
ประทับใจครับ
ส่วนส่วนส่วนของผม
พี่ต่อครับ
เอ่อผมเป็นสายบันเทิงมาก่อน
ครับ
เป็นเป็นสายบันเทิงไม่
สายตื๊ด
เอ
<chuckles> สายตื๊ด
อเขาเรียกว่าสายบันเทิง เราเราไม่เคยคิดว่าธรรมชาติจะอยู่คู่กับเราได้
อืม อืม
แต่ก่อนนะฮะแต่ก่อนแต่ก่อน
ครับ
จนจนจนทำให้ผมมีความรู้สึกว่า เออร่างกายเราเริ่มเริ่มแย่
อืม
เออเราเริ่มแย่ เราเลยหันมามองธรรมชาติ
ครับ
เออทีนี้เราหันมามองธรรมชาติ คอนเซ็ปต์ของผมก็คือว่าเราจะอยู่กับมันยังไงให้มีความสุข และก็ไม่ลำบากมาก
อืม อืม
อันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่ตั้งไว้ในใจ
ครับ ครับ
จนผมหาข้อมูลจนมาเจอเอเวอเรสต์
อืม
คอนเซ็ปต์ของเขามันโดนใจผมมันตอบโจทย์ เราเราไม่ได้ไฮโซนะ
อืม
แต่เราเราเราอยากสบาย
อืม อืม
แต่เราก็อยากอยู่กับธรรมชาติ
อืม
สำหรับฝนฝนมีอะไรนิดนึงไหมอะไรอย่างงี้เออสำหรับมุมมองของผู้หญิง
นิดนึงไหมพี่เอ่อ
สำหรับ
อ่ะ
มุมมองของผู้หญิง
สำหรับฝนก็เหมือนเป็นการ
อันนี้ครั้งที่สองเองนะ
ครั้งที่สองนะ
ค่ะ
ครั้งที่สอง
ครับพี่ฝน
ใช่ติด
มา
ครั้งที่สอง
ติดตามแฟนมาค่ะเพราะว่าแฟน
อ๋อ แต่ก่อนไม่ชอบหรือไงพี่
ฝนชอบก็ชอบนะคะ ปกติชอบธรรมชาติ แล้วเราก็ชอบท่องเที่ยวแต่ว่าเราก็ชอบที่จะแบบอยู่กับความสะดวกสบายมากกว่า
ครับ ครับ อ๋อ
จนแบบแฟนก็บอกว่า เฮ้ย ตอนนี้นี่ซื้อมาแล้ว เป็น เป็น เต เต็นท์รถ อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย มันก็ปลอดภัยนะ จากเดิมที่นอนพื้นบางทีแบบเวลาฝนอะไรมันก็แฉะ
ครับ
เฉอะแฉะใช่ไหมคะแล้วแฟนก็หาพวก
ครับครับ
accessory ทั้งหลายอะค่ะ มีแอร์ มีแบบ โอ้ เครื่องชงกาแฟเนี่ย ก็ขนกันมา
เนี่ยพูดถึงพูดถึงของนี่ผมขออนุญาตคุยกับเรื่องของต่อเลยดีกว่าพี่
ได้ได้ครับ
ได้เลย
เออ
ได้ครับ
ได้เลย
อันนั้นอะไรพี่อันนั้นอะ
อันนี้จะเป็นเจนครับ อันนี้เป็นส้วม เราอะไม่รู้ว่าหน้างานอะ
อ๋อ เป็นประมาณไหน
เป็นยังไงแล้วก็ถ้าเราไปเจอแบบธรรมชาติที่แบบไม่มีห้องน้ำไม่มีไฟครับ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเอาให้ดู
อ่าโชว์ของปล่อยงูปล่อยงู
ผม
ปล่อยงูหน่อย
ครับปล่อยงูปล่อยงูหน่อยครับ ขออนุญาตปล่อยงู
ผมว่าอันนี้
อุ้ยเบาด้วยเนอะ
อันนี้แม่งเจ๋ง อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง
เออเบาอ่ะ
อันนี้ อันนี้ของโฟแมน
เพื่อเพื่อเพื่อภรรยาเลยฮะ
แล้ว นั่งสบายมาก
มันมันเจ๋งเพราะอะไรพี่
เจ๋งตรงที่ว่าเขาแยกชิ้นระหว่างมูลกับไอตัวนั่งอ่ะ แล้วเวลาเสร็จ
อ๋อ
เวลานั่งใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะมีตัวปิดทำให้กลิ่นไม่ไม่เลอะ
อ๋อ
แล้วก็หมุนในตัวเนี้ยออกไปแล้วเอาไอ้มูลตัวเนี้ย
ไปทำความสะอาด
ไปทิ้งไปทิ้งในห้องน้ำ
อ๋อ
แล้วมันก็มีตัวเปิดที่เปิดแล้วก็เอาน้ำฉีด เหมือนเราฉีดแล้วไม่เดินไม่โดนมูลเลยแล้วไม่มีกลิ่นเลย
อ๋อ ครับ อืม
อ่าแล้วเนี่ยอันนี้ของโคแมน
อืมครับ โอ้ เจ๋ง เจ๋งพี่เจ๋งเจ๋ง
เจ๋งอันนี้ อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
ครับ
เออ
ครับ
ก็ยังไงทริปหน้านะครับพี่ เจอกันอีกนะครับพี่
ยินดีครับ
ได้ค่
ยินดียินดี
ยินดี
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 ะ
นะครับ
แฮชแท็กเลยฮะ
ยินดีครับ ยินดีมากเลย
ต่อให้สิ่งของมากมายเนี่ย มันดีแค่ไหนนะ แต่ถ้าเราไม่ได้เพื่อนที่รู้ใจ มันก็ไร้ซึ่งประโยชน์ฮะ
อืม
ครับ ครับโอ
แฮชแท็กครับ
โอเคพี่
้ใช่
ฝาก
ขอบคุณมาก
ใช่
ด้วยครับ
ปิดท้ายได้สวยเลยครับพี่ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณคร
ครับ คั
บ
คร
รับครับ
ครับครับ
ับ อาวุธครับเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โฮ ไม่ได้
ก็โอเคก็มาทุกปีเมื่อปีที่แล้วก็ที่เมืองกาญปีนี้ก็มากับฝนเหมือนเดิมอีก
มา มากับฝนเหมือนเดิมนะพี่
ครับ
ช่วงปีที่ผ่านมาไปลุยไหนมาบ้าง
ก็ปีที่แล้วเลยครับอืมรู้สึกจะไปภูไอ้ภูหินร่องกล้าหน่อยครับนะครับแล้ว
ครับเป็นไงบ้างครับพี่
ก็โอเคครับก็โอเค
ลม ลม เจอลมไหม?
เออไม่อะมีฝนนิดหน่อยแต่อุณหภูมิก็ประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดช่วงนั้นนะ
ครับ
ผมไปตอนช่วงปลายพฤศจิกาอะไรนะครับอืม
ครับอ๋อก็
พอดีก็ติดโควิดช่วงนั้นก็ปิดก็เลยไปไหนไม่ได้นะครับ
ก็เลยอยู่แต่บ้าน กางที่บ้านเอา
อ่าก็มีเหมือนกันก็เลยเพราะบางทีเดี๋ยวกลัวราขึ้นกลางสนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ
<laughs> อ๋อ ก็กางอยู่บ้านเราเนาะ
เออ
เออ ครับ
แต่ไม่ได้นอนนะ
<chuckles>
<laughs> ครับ
ก็ไม่ ไม่ได้เจอปัญหาอะไรอะพี่
อ๋อไม่มีไม่มีครับ
ไม่มี
แต่มีวันนั้นที่ไปเขาใหญ่เมื่อสักสะสามอาทิตย์ที่แล้วโดนฝนเข้าไปสองวันสองคืนตลอดวันต้องนอนอยู่บนหลังคาเนี่ยแต่ก็ไม่รั่วนะนะครับ
สบาย
ตกทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะฮะ
โอ้ สบายเลย
แล้วก็สบายเลยครับ
ไม่รั่วนะ นะพี่อืม
ไม่รั่วครับไม่รั่วครับ
ได้ครับพี่เมื่อคืนได้ออกไปมีตติงกับเขาไหมครับ?
อ๋อ ก็โอ้โหมันเฉอะแฉะแล้วครับไปเห็นเขาเนี่ยเลยนั่งมานั่งดื่มเบียร์กับเนี่ยเต็นท์ตรงข้ามนี่ครับ
อ๋อ ได้ครับพี่ได้เจอเพื่อนใหม่
ครับ
ๆ บ้างครับทริปนี้
โอ้ก็เยอะครับเดี๋ยวนี้รู้สึกว่านี่เขาจะมาจากสงขลาแล้วก็อีกคนนึงมาจากปัตตานีนะครับก็คุยกันเมื่อคืนก็นั่งเลยมานั่งล้อมวงกินกันตรงอยู่ตรงนี้
ครับ อ๋อ ก็เหมือนเราได้เจอเพื่อนใหม่ ๆด้วยนะ
ก็ได้เพื่อนใหม่เนี่ยก็สนุกดีครับ
ครับ ได้ครับพี่ ขอบคุณมากครับอาอู๊ดครับครับ
อ่าโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อปกติก็ออกกัน
สวัสดี
สอง คนอยู่แล้วเปล่าครับพี่ หรือว่า
ปกติผมจะไปทำงานต่างจังหวัดตลอดก็จะไปกับทีมงาน
ครับ ครับ
ก็จะกางเต็นท์นอนตลอด
อ๋อก็คือเราเราเต็นท์มาอยู่แล้ว
ครับ เดินทางบ่อยมากครับ
อ๋อ ก็เต็นท์อยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วสมัยแรก ๆ ที่เราออกไปกางนี่ อะไรที่ ที่ทำให้เราออกมาพี่?
สมัยก่อนเคยเที่ยวธรรมชาติบ่อยๆสมัยวัยรุ่นชอบชอบนอนเต็นท์อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ห่างหายไปสักพักหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ก็รู้สึกว่าเบื่อครับอยากจะกลับมาสัมผัสธรรมชาติ
อืม ครับ
ก็เลยส่องเตาะครับสองวันจัดเลย
อ๋อ <laughs> พอเราได้เต็นท์หลังคาแล้วเป็นไงบ้างพี่ ออกไปลุยไหนมาบ้าง?
โอ้โหสี่เดือนนี่ใช้มาเกินสิบทริปแล้วครับเกินเกือบยี่สิบทริปแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับเดินทางตลอด
แล้วก็จะออกกัน ออกกันกับอาฟู่ สอง คน
ออกกับทีมงานครับ
ออกทีมงาน
ลูกๆลูกนี่วันหยุดถึงจะได้เที่ยว
อ๋ออาฟู่ชอบไหมลูก?
ครับ
เมื่อคืนได้ออกไปเต้นเปล่า
มา
ไม่
นอนจิ้มอย่างเดียวเลย
นอนจิ้มอย่างเดียว พี่ป๋องได้ออกไปเต้นไหมพี่
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่บรรยากาศของพวกเรา
สุดยอด
ชอบชอบตรงตรงไหนบ้างพี่
ความเป็นกันเองครับ
อืมแล้วก็
ความง่ายๆ สบายๆไม่มีพิธีรีตองเยอะอะไรเยอะ
ครับ ครับ
ชิลมากสุดยอดครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ป๋องครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับทริปนี้
เละดีค่ะ
เละดีครับ
มันค่ะ
แล้วไงต่อ
มันเละไปหมดเลย
<laughs>
ไม่แต่ทริปนี้ต้องใช้สติ เวลาเดินทุกย่างก้าวต้องมีสติ ไม่มีสติอยู่ไม่ได้แล้ว
แต่เพื่อนๆค่ะ ได้เต้นค่ะ ได้มันค่ะ ปลดปล่อยอารมณ์ค่ะ
อ๋อเมื่อคืนใช่ไหมครับเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มิตรภาพปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคนะ
ใช่
พี่เขาน่ารัก
พี่ๆน่ารัก
พี่คนหนึ่งชื่ออะไรนะ พี่บิวใช่ไหม
โอ้
พี่บิว
ที่บอกว่าเวลามาให้เรียกอีบิวอ่ะ
ไม่ได้
ได้
แหมเช้ามาทำเป็นงงงงง
อ๋อลืมลืมลืม
เช้ามาเมื่อคืนภาพตัด
ได้ครับพี่ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับ